สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว iBoss ทุกท่านวันนี้นะครับ มิสเตอร์ iBoss นะครับจะมาสอนวิธีการใช้หน้าสปอนเซอร์นะครับหรือว่าหน้าการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะมี สอง อี พี นะครับเรามาดูเลยว่าถ้าเผื่อเราอยากชวนคนมาทำธุรกิจออนไลน์หรืออยากเข้ามาฟังแผนแล้วก็สินค้าของบริษัทเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับวันนี้นะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับเข้ามาที่หน้าจอนะครับหาคำว่า Chrome นะครับกดคำว่า Chrome เสร็จแล้วนะครับแล้วก็นะครับเข้าไปพิมพ์คำว่า ibossworld dot com นะครับเข้าไปพิมพ์นะครับ ibossworld นะครับ .com แล้วก็ตามด้วยรหัสสมาชิกของท่านนะครับพอมันขึ้นขึ้นมาเป็น iBoss แล้วก็ตามด้วยรหัสของท่านเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่นะครับหน้าสมาชิกของท่าน พอเข้าสู่หน้าสมาชิกของท่านเสร็จแล้วนะครับเราเนี่ยอยากจะส่งให้เพื่อนนะครับจะส่งหน้าสปอนเซอร์มันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงสามขีดขวามุมบนนะครับก็คือเป็นสามขีดสามชั้นกดเข้าไปนะครับมันจะมีคำว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าของการที่จะให้เรานะครับได้อ่านนะครับว่าวันนี้ถ้าเผื่อทำธุรกิจกับของ iBoss เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของระบบ Dropship เริ่มธุรกิจได้ง่ายๆนะครับต่างๆเขาก็สามารถที่จะมาอ่านแล้วก็นะครับมาศึกษากับเราได้เลยทีนี้ปุ่มด้านหน้าเนี่ยมันจะมีปุ่ม Register ปุ่ม Call ปุ่ม ไลน์ นะครับปุ่ม Register เนี่ยกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการในเรื่องของการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับของทางบริษัทได้นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกกับเราได้นะครับตรงนี้อ่ะต่อมานะครับปุ่มที่สองก็คือปุ่ม call นะครับเขาก็จะกดเข้ามาโทรศัพท์หาเราได้ทันทีเลยนะครับแล้วปุ่มที่สามนะครับปุ่ม ไลน์ มันจะเข้า ไอ ดี ไลน์ เราของเราทันทีนะครับเวลาที่ลูกค้ากดเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่ ไลน์ เลยนะครับแปลว่าวันนี้หน้าแรกเนี่ยนะครับเวลาที่เราส่งไปเพื่อนๆนะเราต้องมาดูครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างตรงนี้มีประโยชน์ยังไงรู้ไหมครับพอเราเห็นหน้านี้แล้วเราสามารถกดแชร์นะครับกดแชร์ไปที่นะครับเนี่ยอันนี้สามารถเข้า iBoss ได้นะครับเราสามารถกดแชร์นะครับไปที่ ไลน์ หรือที่เฟซหน้าจอได้เลยสมมุติผมกดแชร์ไปที่ ไลน์ ปุ๊บมันก็จะเข้าไปที่เนื้อหาหน้าของ ไลน์ นะครับของเพื่อนเราว่าเอ๊ะเพื่อนเราเนี่ยจะส่งไปให้ใครนะครับสมมุตินะครับเราก็เลือกกดได้เลยนะฮะง่ายๆหรือว่าส่งไปที่ Facebook นะครับเขาก็สามารถที่จะไปเลือกกดที่แชร์บน Facebook ได้อีกเช่นกันนะครับในหน้าโปรไฟล์นะครับ Facebook ของเราเห็นไหมครับว่า อันนี้ง่ายมากนะครับในการส่งแปลว่านะครับ อี พี แรกนะครับเราสามารถที่จะมาเรียนรู้การใช้เว็บสปอนเซอร์กันแบบง่ายๆนะครับอย่าลืมนะลองเล่นดูลองส่งให้เพื่อนนะครับถ้าเผื่อเพื่อนลองอ่านดูว่าเป็นอย่างไรนะครับหน้านี้ก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่เราไว้ชวนคนได้นะครับสำหรับการใช้เว็บสปอนเซอร์ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง กันนะครับ